ไม่เก่งเรายิ่งต้องสู้ต้องดิ้นรนเพื่อเป็นหลักให้สามีได้เห็นว่าเราไม่ได้งอมืองอเท้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาคุยกันต่อนะคะหากเข้าบ้านโอ้ยอากาศชื้นๆหมอกเมื่อกี้เดินออกไปส่งลูกชายนะคะเนาะอันนี้คือหัวใจเลยนะขอบคุณมากๆแนวคิดตรงนี้เนาะ ความสามารถจริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้การที่เรามาอยู่เมืองนอกอย่างน้องเขาเนี่ยเนาะอายุยังน้อยนะคะโอเคตอนนี้มัน1ความน้อยใจ2กำลังทุกข์ในหัวใจนะคะ3ความสามารถตัวเองยังไม่มีคำว่ายังไม่มีใช่ว่ามันจะทำไม่ได้นะคะนี่ก็คือจุดหนึ่ง ยายจ๋าก็คุยกับน้องเขาต่อเนาะ บอกว่าตั้งใจ ถามไถ่ พูดคุย อยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้เพิ่มเติมพอลูกไปส่งโรงเรียนแล้วเพราะอะไรหนึ่งเราอาจจะดึงสามี เข้ามาใส่ใจกับตัวเรานะให้เขาเห็นว่าเราดิ้นรนที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองไม่เป็นภาระของเขาอย่าเสียเวลานั่งน้อยใจสามีนะคะอย่าเสียเวลาคิดว่าฉันทนเพื่อลูกแล้วทำให้ บ้านตัวเองไม่มีความสุขเพราะตอนนี้ถ้าเราคิดจะทนเราก็ต้องสานความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกแล้วก็ตัวเองด้วยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เขาอาจจะเข้าใจเรามากขึ้นก็ได้กับการที่จะมานั่งประชดประชันนะชีวิตเนาะการประชดประชันนะคะมันมีแต่ เขาเรียกว่าเสียกับเสียสำหรับตัวเราที่ยังไม่มีทางออก เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติ อย่าใช้อารมณ์ เพราะเราจะข่มตัวเองไม่ได้นะคะเราจะอยู่กับมันไม่ได้เพราะเราต้องอดทนไปอีกนาน คำว่าลูกนี่แหละเนาะถ้าหัวใจเราเป็นแม่ที่ต้องทนเพื่อลูกแต่ทีนี้เราจะทำยังไงที่เราจะต้องทนแบบที่ว่าพร้อมสติพร้อมมีหลักพร้อมที่จะสู้หรืออาจจะปรับ สามีหันเข้ามาเห็นคุณค่าในตัวเองก็ได้เนาะโอกาสนะคะคำว่าเรียนรู้ คำว่าเริ่มต้นแล้วบอกให้ไปหาผัวใหม่เลยเนี่ยยายจ๋าไม่พูดแน่นอนนะคะ มันต้องสุดทนนะทนแบบไร้ค่าทนแล้วไม่มีประโยชน์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือทำร้ายอันนั้นเป็นจุดสุดท้ายที่เราต้องก้าวเดินและเลือก นะคะ ช่วง ระหว่าง2ปีกว่าๆที่มาอยู่ร่วมกันเอาจริงนะ2ปีเนี่ยเป็นปีที่ยังไม่เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย เนาะ แล้วลูกด้วยนะคะทีนี้การปล่อยปละละเลยคือเราอาจจะไปงมอยู่กับลูกมากจนเกินไประหว่างสามีและเมียมันอาจจะขาดหายไปเลยทำให้เขาไป มีความสุขในออนไลน์พูดคุยกับคนอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นข้อนึงอย่าคิดว่าเนาะฉันมีลูกแล้ว ฉันปล่อยเขานะคะเพราะว่าผู้ชายอ่ะไอ้คนที่มีอารมณ์หรือว่าคนหื่นพวกนี้มันก็ต้องเอาจุนตรงนี้ให้นึกถึงวันแรกที่เขาก้าวมาหาเราว่าเขามีนิสัยเกี่ยวกับตรงนี้มากแค่ไหน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คู่นะคะพี่น้องขากับการที่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นคือเรียกว่าเข้าใหม่ประมาณอยู่นะ2 ปีกว่า ทีนี้มันมาผิดพลาดตรงที่ว่า มีลูกทีนี้เราเป็นแม่หัวใจจะไปลงที่ลูกมากกว่าลูกเจ็บลูกป่วยเนาะ ทิ้งปล่อยล้างตัวเองแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ใส่ใจสามีนะคะอันนี้ในมุมยายจ๋าพูดกับน้องเขาเนาะเขาก็บอกเนาะอันนี้ก็จริงนะพี่เพราะว่าน้องก็ไปเฟียอยู่แต่กับลูก ใช่ไหมเห็นไหม มันก็จะได้แนวคิดเพิ่มเติม เพราะอย่างน้อยนะคะ3 ปีขึ้นไปถ้าเราปรับเข้าหากันแรงจูงใจจากตัวเราเสน่ห์จากตัวเราทำไมมันปล่อยให้หมดเร็วจังอะ ใช่ไหม <laughs> เนาะอายุยังน้อย ตอนนั้นที่เราอยากได้เขาเราทำเสน่ห์ยังไงอะใครตกเบ็ดใครย้อนถามกันไปนะฮะเนาะก็มันก็ต้องมีแรงจูงใจและโดนใจสิถูกไหม เราก็ต้องนึกถึงข้อนี้นะคะการมีสามีเป็นตัวตนเนาะแล้วยิ่งมีสามีแก่ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวเองนะคะใช่ว่าเราอายุน้อยจะผูกมัดเขาได้โดยการทิ้งให้เขาดูแลทุกอย่างแล้วก็ให้เราเป็นภาระเขาทุกอย่างตรงนี้มันจะทำให้ผู้ชายเบื่อเราเร็วนะคะ เพราะเราเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีผัวแล้วผัวต้องดูแล เป็นของตาย พูดอะไรก็ได้ นะไม่มีการโต้ตอบ พูดถึงเรื่องการทะเลาะกันผัวเมียเนี่ยทะเลาะเพื่อที่อยู่เพื่อปลอบเพื่อที่จะ เคลียร์เนาะความเข้าใจกันมันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะไม่ใช่ว่าปั้งครั้งเดียวแล้วมันจะจบกันได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เพราะเรามีลูกอยู่ระหว่างกลาง นะคะพี่น้องขา นี่แหละความน้อยเนื้อต่ำใจยามเจ็บป่วยเขาปล่อย ฝรั่งตรงนี้เอาจริงนะ บางคนเนาะอันเนี้ยพูดเรื่องนี้ยายจ๋ารับไม่ได้จริงๆตรงที่ว่าเวลาเจ็บป่วยแล้วไม่ใส่ใจเราต้องดิ้นรนหายากินเองน้องแกว่าเนาะก็ป่วยก็กินยาสิถ้าไม่หนักหนาเต็มที่ก็ไม่พาไปหาหมอ เพราะว่าเรายังไปเองไม่ได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่เขาเหยียดเราในหนึ่งข้อ ลุกขึ้นมา เข้มแข็ง เดินทางฝึกขึ้นรถเมล์นะไกลหน่อยก็ทำท่าเดินออกมาให้มันดูเลยเนาะไอ้ประชดนี่แหละนะคะประชดเนี่ยฝรั่งไม่รู้จักหรอกนะพูดตรงๆเลยถ้าเขาไม่ออกมาส่งเราก็เดินออกมาเลยเพราะถึงจะอยู่บ้านนอกมันก็มีรถเมล์ถึงจะต่อ2ต่อ3ต่อเราก็ฝึกทำให้เขาเห็นว่าเราก้าวออกมาได้โดยที่ไม่เป็นภาระของเขา1ครั้งผ่านไป2ครั้งนะคะผ่านไป มันอาจจะลำบากแรกๆแต่มันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามีพาวที่จะยืนได้โดยที่ไม่ง้อเขาซะทุกเรื่อง เพราะการที่เราเป็นของตายนะคะเขาไม่ทำให้เราก็ไปไหนไม่ได้เนี่ยทำให้ฝรั่งเหลือง ฝรั่งเห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเธออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีฉันนะคะในหัวใจตรงนี้เนาะอย่าให้เขาได้เอ่ยคำนี้โดยเด็ดขาด นะคะพี่น้องขาคำนี้เลยเนาะยายจ๋าก็บอกน้องไปนะคะและหนึ่งสิ่งนะอีกหนึ่งสิ่งที่คนไทยเรายายจ๋าก็เป็นใหม่ๆนะคะเอกสารของตัวเองพาสปอร์ต เอกสารลูกเต้า เราต้องรู้ว่าเก็บอยู่ที่ไหน หรือเราเก็บไว้เองจะดีที่สุดนะคะเนาะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเกิดบางครั้งถ้าเกิดอะไรขึ้นเราปุ๊บปั๊บคว้าออกไป มันยาก ถ้าเกิดเจอผู้ชายที่เหลี่ยมจัดยึดเอกสารยึดอะไรของเราไม่ให้เราไปไหนมันจะลำบากในวันข้างหน้าอันนี้เราก็คิดและระวังไว้ เก็บไว้กับตัวเป็นดีที่สุด จริงๆแล้ว คำนี้ยายจ๋าก็ได้บทเรียนจากพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าโดนสามียึดพาสปอร์ตแล้วท้าให้ออกไปเลยแล้วเขาไม่ให้ เราไม่มีหลักฐานตรงนี้เราก็ไปไหนไม่ได้นะคะ เนาะ นั่นก็คือหนึ่งหัวใจหนึ่งสิ่งสำคัญของเราเรายังมาอยู่ใหม่ ป้องกันไว้เป็นสิ่งดีแก่ตัวเองนะคะปลอดภัยแก่ตัวเอง นะการที่พูดคุยบัตรรักษาสุขภาพประกันพวกนี้ของพวกนี้เราควรรู้ไว้อย่าเนาะช่างมันไม่เป็นไรอยู่กับสามีทุกอย่างแล้ววันสุดท้ายเราจะแย่นะคะเราเข้าใจเนาะเราเข้าใจว่าเราอยู่ในใต้อำนาจของสามีใต้การดูแลของสามีต้องพูดอย่างนี้เพราะเรามาใหม่ ความรักความไว้ใจเพราะเราฝากชีวิตไว้กับเขาเนี่ยนะก่อนที่จะก้าวและเลือกมาอยู่กับเขาแต่ทีเนี้ยพอเรามาอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ได้ดังหวังเนาะผู้ชายคนนี้ไม่ได้ว่าจะใส่ใจ เอาใจเราแบบที่ไปหาเราที่เมืองไทยนะคะ เราก็ต้องมาปรับตัวให้เขาเห็นว่าเนาะฉันก็พยายามที่จะดิ้นรนเรียนรู้ ให้กับตัวเองหาทางออกให้กับตัวเองไม่เป็นภาระเธอนานแล้วการพูดคุยยายจ๋าก็บอกน้องว่า บางครั้งพูดเพราะประหลาะถามที่รักอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงอะไรนะในมุมผัวของเราเราย่อมรู้อยู่แก่ใจมากกว่าคนอื่น นะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมี เนาะใช่ว่าอะไรก็เฉยอะไรก็เฉยน้อยใจน้ำตาไหลนะคะอย่าเสียเวลาประชดอย่าเสียเวลาน้อยใจอย่าเสียเวลาคิดคนเดียวอย่ามโนอยู่คนเดียว มีอะไรพูดคุยถามไถ่ไปตรงๆว่าเรามีความสามารถจะทำอะไรได้บ้างในตรงนี้ นะคะในตรงนี้เนาะ นี่คือจุดหนึ่งนะคะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเรียนรู้ปรับ ทั้งเขาและเราเราอาจจะปรับยังไม่พอสำหรับฝรั่งนะคะหรือฝรั่งอาจจะปรับยังไม่พอสำหรับเราถ้าเราคิดในมุมตรงนี้นะคะในหัวอกคนเป็นแม่เห็นเขารักลูกเนาะเรามาบอกตัวเองว่าเราทนเพื่อลูกแล้วไม่เอ่ยความรู้สึกให้เขารู้เลยนะมันก็จะเป็นสิ่งที่กดดันอยู่ในหัวใจตัวเอง ด้วย ความคิดของตัวเองที่ไม่เคลียร์ให้กับหัวใจนะคะแต่ถ้าเราพูดและคุยถามสามีออกไปว่าทำไมอะไรคำว่า perfect ของเธอหมายความว่าไงฉันขาดตกบกพร่องตรงไหนฉันจะปรับตัว แล้วเธอล่ะฉัน แล้วเธอล่ะ เธอจะพร้อมปรับตัวเข้าหากันไหมเพราะฉันเลือกที่จะมาอยู่กับเธอเรามีลูกด้วยกันฉันรักเธอคำว่ารักไม่รักก็บอกรักไว้ก่อนละผัวนะ อย่าปากแข็ง อย่าบอกว่าโกรธแล้วหมดละทนเพื่อลูกและไม่มีความรักละคำเหล่านี้ห้ามออกจากปากโดยเด็ดขาดนะคะถ้าเราบอกว่าไม่รักเขาเขาตัดเราปุ๊ดเลยนะ เขาตัดเราปุ๊ดเลยนะฝรั่งเห็นหลายคนแล้วนะ ฉันไม่รักเธอแล้วฉันอยากกลับบ้านซื้อตั๋วให้ไปแนบเลยนะเพราะว่าในเมื่อไม่รักกันแล้วเนาะเขาก็ไม่มีใจที่จะต้องมาดูแลเรา เพราะฉะนั้นจะโกรธแค่ไหน จะน้อยใจแค่ไหนร้องไห้โวยวายมายาหญิงน่ะไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกไม่ใช่เรียกว่าอ้อนเนาะเห็นจะได้เห็นว่าเขาเป็นคนยังไง ชนิดที่ว่าไม่มีน้ำใจหรือไม่มีคำพูดที่แสดงออกว่ารักเราเลยเหรอ นะคะ พอมาถึงขั้นนี้ในเมื่อเราทำทุกอย่างแล้ว บอกรักก็ยังไม่นี่พูดคุยเรื่องความรู้สึกของเราก็ยังไม่มีอาการ อ่ะหันใจเข้าลึกๆกลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็เข้มแข็งตั้งใจเรียนรู้หาทางออกให้กับตัวเองก็คือตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจเอา เขาเรียกอะไร สัญชาติที่นี่ให้ได้เพื่อที่จะอยู่กับลูกนะคะหาทางออกเข้มแข็งให้กับเขาให้เขาเห็นให้กับลูกให้กับตัวเองในวันข้างหน้าก็จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมันจะภูมิใจมากๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมยายจ๋าถึงบอกให้พูดเพราะประเลาะหรือว่าทุก เล่ห์เหลี่ยมที่จะให้เขาเห็นเพราะนั่นคือการปรับ ฝรั่งบางคนเขาไม่ชอบคิดเองนะคะบางคนปากร้ายด่าเรามาแล้วเราก็ปล่อยให้เขาด่าบางทีเขาไม่รู้สึกเขาคิดว่าพูดได้ นะอันนี้มันเป็นตัวอย่างมาหลายเคสถ้าสิ่งไหนเราไม่ชอบเราก็พูดเขาตรงๆสิ่งไหนโกรธเราก็พูดตรงๆพูดกับเขาแต่ถ้าเขาไม่ปรับถ้าเขาบอกว่านิสัยฉันเป็นอย่างนี้สันดานฉันเป็นแบบนี้โอเคนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องเข้มแข็ง นะคะมันเคลียร์ในหัวใจมากกว่ามโนไปเองอะนะจะมานั่งบอกว่าเฮ้ยเขาเลิกเจ้าชู้และเขาเลิกนั่นเลิกนี่เราต้องดึงความใส่ใจสนใจของเขามาอยู่กับเรา นะ ทำให้เขามีความสุขในเวลาที่อยู่กับเรา อยู่กับเราเอาหัวใจใส่ใจถามนั่นนั่นนี่การพูดเพราะปลอกคุยแล้วก็ดึงเวลาที่ร่วมกันกับลูกกับเมีย มันอาจจะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหา ให้น้องเขาก็ได้เนาะอันนี้ก็ได้พูดคุยกันเนาะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะมันเป็นช่วงเวลาปรับตัวเอาจริงนะคะลูกป่วย เมียป่วยก็เมียดูแลมียาให้กินนะซื้อยาในบ้านมียามีครบถ้าไข้ขึ้น ที่นี่ก็รู้อยู่เนาะขั้นต้นก็เช็ดตัวกินยาเมียก็จัดการทำเองหมด บางครั้งเราก็ขอความช่วยเหลือเขาบ้างใส่ใจมันก็จะมีความสุขบางครั้งการอ้อนผัวนะยายจ๋าเนี่ยจะเป็นสิ่งไหนที่เขาเคยทำให้ยายจ๋าจะปล่อยให้เขาทำทุกอย่างเลย เราไม่เก่งโชว์ซะทุกเรื่อง การที่เราได้ทำอะไรร่วมกันมันก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เราได้เห็นน้ำใจของเขา ขอร้องเขาบ้าง เนาะ ทำอะไรร่วมกันบ้างอย่าบริการเพียงอย่างเดียว เพราะจะทำให้เขาเคยตัวเขาก็ไม่ได้คิดอะไรพอนานไปเข้า พอเราเปลี่ยนแปลงมันจะยาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเนาะพูดคุยมาตั้งแต่เริ่มต้นกับทุกเรื่องราวมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้ามันไม่ดีเราก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจแล้วมันจะไม่มาเสียเวลาแล้วก็ไม่มาเสียความรู้สึกแล้วก็จะไม่มัน คิดว่าฉันคิดผิดเนาะคือเคลียร์ในหัวใจตัวเองเพื่อที่จะเป็นพลังให้กับตัวเองเดินหน้าต่อไปนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ ขอบคุณเนาะขอบคุณน้องนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยก็อยู่ที่ตัวน้องเองที่จะปรับตัวยังไงที่จะยืนหยัดสู้กับสามีหรือก็ดูแลลูกหรือว่าพัฒนาตัวเองไปทางไหนนะคะการคุยกับคนอื่นหรือว่าคุยกับยายจ๋าเนี่ยเราก็ได้พูดเป็นแนวคิดของเราเนาะเพื่อที่ส่งให้เขาเปลี่ยนแปลงในตัวเขาแต่ถ้าเขาไม่เลือกมันก็อยู่สิทธิ์อยู่ที่ตัวของบุคคลนั้นๆนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะถ้ายายจ๋า แนะนำข้อไหนหรือสิ่งไหนไม่ดี พี่น้องก็เพิ่มเติมเสริมให้ด้วยนะคะ เพื่อร่วมด้วยช่วยกันเป็นกำลังใจให้เมียฝรั่งมือใหม่สาวๆที่รู้สึกแย่ที่คิดว่าตัวเองเลือกผิดในที่มาอยู่ในต่างแดนนะคะ พี่น้องคะสู้ๆกันต่อไปค่ะ แล้วก็ขอฝากขอบคุณล่วงหน้าทุกๆคอมเมนต์ของทุกๆท่านค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ